สบายใจมากเลยเหรอลูก สบายใจที่สุด ไม่มีอะไรสบายใจเท่านี้อีกแล้ว โอ้โหท่านอนเนาะ แบบสบายใจมากเลย ไม่มีใครบอกว่าไม่สบายเลยแบบเนี้ย สบายใจที่สุด เจ้าเม็ดนุ่นเอ๋ย เม็ดนุ่นคนเก่ง สบายใจสบายใจ สบายใจที่สุดเลย นอนแบบสบายใจมากเลยนะ เม็ดนุ่นคนเก่ง กำแพงไม่มากวนใจวันนี้ ก็เลยนอนตัวเดียว สุขใจมากๆ ดูท่านอนเนาะ ท่านอนนะทุกคนดูท่านอนของเขานะ สบายใจ เจ้าไก่ก็ขันไปสิ เม็ดนุ่นก็ไม่สนใจ นอนแบบสุขใจมากเลย บรรยากาศแบบนี้สบายใจที่สุด สบายใจสไตล์แมวดำ สบายใจที่สุดเลยนะ แต่งตัวหล่อเลย เพราะว่าไปลุยสวนมา แม่ไปปลูกผัก แม่นุ่นไปลุยสวนกับแม่มาต้องมาแต่งตัวหล่อ หล่อมากเลยนะ เม็ดนุ่น บายใจเหรอรู้เหรอ บายใจที่สุด ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เม็ดนุ่น เม็ดนุ่นแต่งตัวหล่อก่อนนะ ลมเย็นแบบสบายมากเลย ฝนตกนิดหน่อย ที่ประจำนะ ที่ประจำ นอกจากจะมีใครมากวนใจนะ ถ้ามีคนมากวนใจก็จะไม่นอนได้นาน แต่ถ้าไม่มีใครกวนใจนะ นอนอยู่ตรงนี้ได้ทั้งวัน โอ้โห แต่งตัวหล่อมากเลย จะหล่อไปไหนเนี่ย หล่อที่สุดเลยนะ ใครจะไปไหนแม่นุ่นก็ไม่สนใจหรอก แม่นุ่นขอแต่งตัวหล่อก่อน สบายใจที่สุดเลย แต่งตัวหล่อ สบายใจ ถ้าเจอกลางคืนนี่จะทำยังไง ฮะ เจอกลางคืนนี่จะตกใจกันหมดเลยนะ ถ้าเห็นแมวรูปหล่อดำๆกลางคืนเนี่ย ดูแต่งตัวนะ แต่เขาไม่ชอบเที่ยวนะ แม่นุ่นน่ะจะอยู่แต่บ้านไม่เที่ยวไหนเลย กลางคืนก็เข้าบ้านนอนสบายใจ ตื่นเช้ามาก็จะมานอนชมบรรยากาศตรงนี้แหละทุกวัน แล้วก็แต่งตัวหล่อ ถ้าแม่เข้าสวนก็จะเข้าไปลุยสวนกับแม่ เม็ดนุ่นนะชอบมากเลยนะ บรรยากาศฝนตกเบาๆเนี่ย บรรยากาศดีมากเลยนะ นุ่นก็ได้นอนแบบสุขใจเลย สุขใจที่สุด นานๆจะได้บรรยากาศดีๆอย่างนี้ ฝนตกพรำๆ ลมเย็นโชยๆ นอนแบบสบายใจ ตื่นมาก็แต่งตัวหล่อ หล่อกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แต่งเท่าไหร่ก็ดำ ใช่ไหม แต่งเท่าไหร่ก็ดำ ไม่มีใครดำไปกว่านี้แล้ว เจ้าแมวดำ เจ้าแมวดำ โอ้โห โอ้โห หล่อไหมครับ เม็ดนุ่นหล่อไหมครับ หล่อยังลูก หล่อหรือยัง หล่อเกือบ เสร็จแล้วใช่ไหม โอ้โห คนหล่อของแม่เนี่ย หล่อมากเลย หล่อเกือบจะเสร็จแล้ว จะหล่อไหมเนี่ย จะหล่อไหมเนี่ย มองซ้ายมองขวา ทำไมถึงได้หล่อขนาดนี้เนาะ ทำไมถึงได้หล่อขนาดนี้ หล่อมากมาย เจ้าแมวดำรูปหล่อ เหนื่อยก็พักใช่ไหม พอมีแรงก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวหล่อต่อ โอ้ย โอ้ย มันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง โอ้โห รับเล็บต่อด้วย สุขใจมากที่สุดเลยเจ้าคำแพงไม่มาวุ่นวายเนี่ยใช่ไหม คำแพงไม่มานี่ แม่นุ่นสุขใจที่สุด เป็นดาราหน้ากล้องให้แม่ได้ตลอดเลยนะ วันนี้สุขใจมากเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ รักเม็ดนุ่นเยอะๆนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้ชมเม็ดนุ่นในคลิปต่อๆไปว่าเม็ดนุ่นจะพาทำอะไรนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ